สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวARPATSARA Hatstand วันนี้เราจะมาสอนการตั้งล้อกันนะคะ วันนี้เราจะมา สอนวิธีการตั้งล้อกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือแท่นตั้งล้อแล้วก็จะมีประแจขันซี่ เบอร์10นะคะ หลังจากที่เราสานล้อเสร็จแล้ว เราก็จะนำมา ขึ้นแท่นเพื่อที่จะตั้งล้อกันนะคะ อันดับแรกเราต้องขัน หัวให้ สุดเกลียวทุกเส้นนะคะ เราต้องขันหัวให้สุดเกลียวทุกเส้น และให้พอดี ทุกเส้นด้วยนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการที่เราจะไปตั้งในขั้นตอนต่อไปนะคะ น็อตบางตัวก็อาจจะขันยากนิดนึงนะคะ ขันให้รู้สึกว่าตึงมือก็พอนะคะ แล้วก็ขันไปเรื่อยๆขออนุญาตขันนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้สาธิตในการสอนตั้งล้ออาจจะ ชำรุดนิดหน่อยนะคะ ถ้าบางตัวเราขันยากเราก็ใช้ประแจขันซี่ช่วยนะคะ พอเราขันเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งกลมกันต่อนะคะ หลังจากที่เรา ขันตึงมือแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตั้งกลมกันนะคะ เราจะดูตรงนี้เป็นหลักนะคะ ว่าถ้าชนด้านนี้ เราก็ต้องตึงด้านนี้นะคะ ถ้าชนด้านนี้เราก็ต้องตึงด้านนี้ ถ้าชนทั้งสองเราก็ต้องตึง ทั้งสองเลยนะคะ เนี่ยอย่างนี้เราก็ต้องดูระดับ ตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเราควรตึงตรงไหน ตัวนี้ เราก็ต้องตึงตัวนี้นะคะ น็อตบางตัวของเราก็สึกหรอนะคะ เพราะว่าเราใช้งานมาเยอะแล้ว เราเป็นชุดทดลองเฉยๆนะคะ หลังจากที่เราไล่กลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาไล่ขอบไล่สายนะคะ เราก็จะตั้งตัวนี้นะคะ ถ้าโดนด้านนี้ เราจะปรับเส้นด้านนี้นะคะ ถ้าโดนด้านซ้ายเราจะปรับเส้นด้านขวา ถ้าโดนด้านขวาเราจะปรับเส้นด้านซ้ายนะคะ ถ้าโดนด้านนี้ โดนขวา ปรับซ้าย ปรับเส้นซ้ายนะคะ หรือไล่ไปพร้อมกันทั้งสองอันก็ได้นะคะ แต่ดูไปทีละอันก็ได้ค่ะ เพื่อแล้วแต่คนสะดวกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจจะยังทำไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ทำตามแบบนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ